เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พันเอกชิตวัฒน์ ทิติสวัสดิ์ หัวหน้ากองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมตรวจติดตามผลการปฏิบัติตามบันทึกข้อตกลง MOU แนวทางขนส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาล ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาได้ร่วมกับคณะอนุกรรมการบริหารส่วนท้องถิ่นเขต สิบเจ็ด จังหวัดนครราชสีมา ตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เพื่อแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนน ณ บริษัทอุตสาหกรรมอ่างเวียนจำกัด อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย รถบรรทุกอ้อย และโรงงานน้ำตาลปฏิบัติตามข้อตกลงโดยเคร่งครัด ส่องทัศน์คล่องขยันถ่ายภาพ ประสิทธิ์บึกสันเทีย จากศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สองรายงาน